ก็กราบสวัสดีพี่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับ ช่างสองครับ ก็ ทำให้ดูกันแบบนี้ก็น่าจะรู้นะว่าวันนี้เรามาพูดถึงอะไรนะครับ นี่ครับ ข้อเหวี่ยงครับ อ่านี่ครับ บูชปลายก้านครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือ วันนี้เราจะมาพูดถึงไอ้ ไอ้ลูก CBR เนี่ยนะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องคนไหนยังทำอยู่นะครับ ก็คือเนี่ยครับ ลูก CBR ให้ดูก่อนนะครับ ลูก CBR ก็คือ ใช้บูทบูทปลายก้านก็คือบูทสวมเนี่ยครับเนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ โทษนะครับแป๊บหนึ่งครับ คลิปนี้ไม่ยาวครับแป๊บเดียวครับนี่ครับ สวมอย่างเงี้ยครับ ก็คือ หลายคนถามว่ามันดังครับ นี่ผมจะบอกมันดังจากอะไรครับ การห้อยตัวครับ นี่ครับ ไอ้บูทตัวเนี้ย ตรงเนี้ยก็ต้องห้อยตัวกับตัวนี้ได้ครับปลายก้าน แล้ว ไอ้ตัวบูทเนี่ยก็ต้องห้อยตัวกับสลักได้ แล้วตัวบูทตัวเนี้ยก็ต้องห้อยตัวกับ ตัวนี้ได้ คือเขาเรียกว่าการห้อยตัวมันเยอะเกินไปครับ พูดง่ายๆเนี่ยครับ การห้อยตัวมันเยอะเกินไป มันทำให้เวลาเราบิดแล้วมันดังแก้งแก้งเวลามันคอนมันเหมือนลูกคอนนะครับ แต่จริงๆมันมันไม่คอนนะครับ มันคอนที่ ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ไหนจะตรงนี้ห้อยตัวกับปลายก้านได้แล้ว ยังจะบูทก็ต้องห้อยตัวกับสลักได้ แล้วบูทตัวเนี้ยก็ยังต้องห้อยตัวกับ ไอในปลอกเนี้ยเป็นปลอกสูบตรงนี้ได้ปลอกสลักตรงนี้ได้ ก็คือการห้อยตัวมันเยอะเกินไปต่อให้น้ำมันเครื่องมันเข้าไปซึมซับมากเท่าไหร่ มันก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมแล้ว สาเหตุหลักๆเลยที่ก้านมันอ่าเขาเรียกอะไรก้านขาดหรือว่าแข้งทะลุเนี่ยครับนี่แหละครับ ไอ้บูทตัวนี้แหละครับ ก็คือมันมัน มันดิ้นตัวครับ มันรับแรงกระทำของลูก CBR ไม่ไหวแล้วครับ มันจะดิ้นตัวอย่างนี้ตลอดเวลาครับ มันทำให้ปลายก้านแล้วเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ามันโหกไวหรือตรงเนี้ยส่วนใหญ่พี่ๆน้องสังเกตเลยนะ ที่ก้านขาดกันจะเจอตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่ามันขาดสลักครับ มันจะขาดสลัก แล้วตัวนี้ก็จะกวดแข้งเราครับ ให้แข้งเราทะลุครับ ก็คือมันขาดสลักนั่นเอง ส่วนใหญ่มันจะขาดสลัก ขาดสลักก่อนที่เขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่แข้งมันจะแตกมันจะขาดสลักก่อน แล้วก็มันจะไปกวดแข้งแต่ ส่วนใหญ่พี่ๆน้องส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นที่ อ่าลูกมันแตกหรือ ก้านมันขาดจริงๆอ่ะก้านมันไม่ขาดหรอกครับ แต่มันรับไอ้ปลายเนี่ยมันรับแรงกระทำไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะขาดก่อนมันจะดิ้นให้ปลายตัวเนี้ย เหมือนแบบ มันแตกครับพูดง่ายหรือว่ามันขาดนั่นเองแหละ แล้วตัวเนี้ยกระโปรงลูกมันก็จะฉีกออกพอฉีกออกปุ๊บตัวนี้มันจะเข้าไปยัดกับ กับแข้งนะครับ ก็คือไม่ควรทำนะครับบูชแบบเนี้ยคือที่ผมก็ทำอยู่แต่ผมทำเป็นการทดลองว่ามันจะวิ่งได้ไหมในชักห้าอะไรเงี้ยผมไม่ได้บอกไม่ดีนะครับ ดีครับ แต่ถ้ารู้ว่าดีแล้วเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นก้านพวกก้านสองจังหวะก้านอะไรเงี้ยที่ที่มันมันมันใหญ่กว่าเนี้ยมันแข็งแรงกว่าเนี้ยอ้าวแล้วหลายคนถามว่าพี่แล้วก้านสองจังหวะมันก็เป็นบูชเหมือนกันใช่ครับ มันเป็นบูชครับ แต่เราสามารถทำให้มันฟิต ฟิตกับปลายก้านได้ครับฟิตมากเลยให้มันฟิตกับปลายก้านได้ หรือเราจะอัดก็ได้ อัดให้เป็นนี้ปุ๊บเราก็เจาะตามรูนี้ ให้น้ำมันเครื่องมันเลี้ยงปกติจะได้ไม่ไหม้ครับ แล้วก็ใส่สลักสิบห้าเพียวๆเลยครับ ให้เขาให้เขาล้วงรูแบบฟิตๆมาเลย แล้วก็มาขัดกระดาษทรายหน่อยนึง แล้วก็ปุ๊บใส่การห้อยตัวมันก็อยู่แค่บูชข้างลูกเหมือนเดิมครับ นิดเดียวการห้อยตัวอยู่แค่ตัวนี้นิดเดียวครับ ผมบอกเลยรับประกันเลยว่า ไม่ขาดแน่นอนครับ ก็ไม่เสมอไปครับ ขาดก็มีแต่ว่าผมว่าโอกาสขาดก็น้อยครับ โอกาสที่รถจะเกิดปัญหาก็น้อยครับ ก็เนี่ยครับก็คือทำให้รู้ว่ามันวิ่งได้ก่อนครับ แล้วไปเปลี่ยนเลยครับ เป็นก้านสองจังหวะก็ได้ หรือจะเป็นก้านอะไรก็ได้ที่ที่คุณคิดว่ามันรองรับลูก CBR ได้ครับ ผมคิดว่า อย่างเงี้ย เจอลูกโซนิกหกสิบสองมิลนี่ก็โอ้โหปลายก้านก็หกไหวแล้วครับ เพราะมันมันรับแรงกระทำไม่ไหวแล้วครับ ก็ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับ ไงก็ระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นก้านแบบนี้หรือสลักแบบนี้อยู่นะครับ ก็คืออย่างเงี้ยครับ ผมไม่ได้บอกมันไม่ดีนะ ผมเพียงแค่บอกว่ามันอันตรายครับ เอาให้รู้ว่ามันใช้ได้แล้วเปลี่ยนในสิ่งที่มันดีครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือมันมันไม่เหมาะสมนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอ่าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำทำคลิปให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ